Everybody fucking jump!
อ่ะโอเคนะฮะสวัสดี เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะพานะพวกน้องๆนะครับ เดี๋ยวไปดันโลกันดูนะครับว่า รถนะครับ ดันกันขำๆครับหนุ่มๆอ่ะเดี๋ยวไป เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อน เกียร์อะไรวะเนี่ย อ่ะมี จี พี เอส ให้ดูด้วยนะครับ ขี่รถร้อยกว่าพอแล้ว มันเด็กไม่ค่อยขึ้นเลย สเตอร์คือสเตอร์เนี่ยคือเราต้องพัดเพิ่มอีกนะครับสเตอร์หลังไม่คือเราต้องทำได้อีก ไปตรงนู้นต่อไปตรงนู้นต่อ ไปตรงนู้น อ้าวยางรั่ว เรียบร้อย ได้เยอะเลยเหรอ โอ้ยหาเลยแต่เดี๋ยวมันนั่นขึ้นมันไม่หมอบโต หวานเลยทำไมมันไม่หมอบโต
เหลือเยอะ
จำตัวดิ
ไปลานตา
เออไปลานตานะ น่าจะจบคลิปแล้วนะตอนนี้ บนหลังก็ได้ฮะ วันหลังวันหลัง วิ่ง ฮะ ไม่ไม่ใช่เลย หน้าใหม่หน้าใหม่ได้ไหนเจ้ หน้าใหม่ได้ไหนเจ้ หน้าใหม่ได้ไหน ฮะ
ร้อยที่ร้อยที่
แต่เสื้อ แต่ว่ามา
เอ็งเขาอีแซงผมไม่แซง
จีพีเอสลอยสุดนี่ ข้างเรานะแต่ว่าข้างเราตามของผมเหมือนกัน เอาไป ไปไปไป ไม่ไปแวะกันไม่ไปแวะกันไป เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอน้องนะเพราะน้องๆมันยางรั่วฮะ ได้รอบเดียวนะครับคลิปนี้เพราะว่า น้องมันยางรั่ว ตายตายอยู่รถเลย ตายตายอยู่รถเลย ฮะ ไอ้เหี้ย ไปไม่ไปไหนลานตากันเนี่ยเจ้ ไปเอานะ ไปยัง ฮะ ไปได้มา อ่าฮะวันนี้ พอจะถ่ายคลิปไปพวกคลิปดันเลยพวกอะไรนะมันจะมี อุปสรรคนะครับมากั้นตลอด แต่ไม่เป็นไรนะโอกาสหน้าโอกาสหน้ายังมีนะ ตอนนี้มันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะ จี พี เอส มันอยู่แค่ประมาณร้อยสิบเองเพราะว่า สเตอร์สิบห้าสามสองมันก็ยังใหญ่ไปนะ มันก็ต้องไปลดสเตอร์หลังลงอีกนะครับ ส่วนน้องๆสองคันนั้นก็คันสีน้ำเงินนะคันสีน้ำเงินนั้นมันก็เป็นลูกอ่าเขาเรียกว่าเรียกอะไรลูกเดิมเบอร์ยี่สิบห้านะครับลูกเดิมไฟยี่สิบห้าแล้วก็คันสีม่วงนั่นก็เป็นคันที่ผมทำไปนะฮะก็คือห้าสิบมิลหัวนูนเป็นลูกของ ลูกสูบไมตอนนะครับ แต่หน้าไม้นะเหมือนที่ผมเคยลงคลิปไปก็ร้อยสี่ร้อยห้านะลูกห้าสิบมิล แต่หน้าไม้ก็อย่างว่าครับเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาวัดกันที่ไอ้ จี พี เอส แล้ว นะครับ จี พี เอส มันก็จะอยู่ประมาณร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าอยู่ประมาณได้ครับ ไม่เกินนั้นหรอกเพราะว่าหน้าไม้มันก็จะอ่อนนะถ้ายางยิ่งเล็กเนี่ยมันก็จะยิ่งอ่อนลงไปอีก อ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผม ปิดคลิปตรงนี้อย่างยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe เอาไว้เจอกันใหม่นะคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปนี้ผม ลาไปก่อนนะเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
Everybody fucking jump!